ครพนม ไม่ผ่านนะคะบอลมาทางกลางนะคะ ผู้เล่นของยโสธร เก็บบอลไม่ได้นะคะจังหวะนี้อ่าฟาวไปแล้วค่ะ เป็นลูกฟรีคิกนะคะ ตรงนี้ ปิยพงศ์บุตรเจริญหรือเจ้าเปาผู้เล่นของยโสธร หมายเลขเจ็ดอยู่ที่บอล สวัสดีค่ะคุณสุรีพรนะคะ เอฟ ซี อาจารย์ตู่ ตอนนี้เจ้าเปาปิยพงศ์บุตรเจริญ เป็นราราชาฟรีคิกอีกคนหนึ่งแล้วค่ะ ที่ มีฝีเท้าที่คมและหนักนะคะมาดูซิว่ายโสธรจะทำประตูขึ้นนำนครพนมได้ไหม สกัดออกไปได้โดยแจ็คค่ะบอลยังเป็นบอลของยโสธรอยู่โดยเจ้าเปาเปาส่งไปทางด้านกาบซ้าย ยี่สิบเอ็ดโอเล่ใช่ไหมคะ ยี่สิบเอ็ดของ นครพนมหรือยโสธรคะ เป็นลูกทุ่มของนครพนมทุ่มมาให้กับผู้เฒ่าเต่า พี่เป้งกัปตันทีมนะคะ ลูกเทสออกไปโดยพี่อำนาจมงมาศ กัปตันทีมของยโสธรค่ะ อ๋อหมายเลขยี่สิบเอ็ดชื่อโอเล่ใช่ไหมคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดของนครพนมพี่โอเล่ บอลมาให้กับแจ็คหมายเลขสามนะคะ ถ่ายบอลมาให้กับหมายเลขสิบสี่ทางด้านกลับซ้าย โค้ชทำงานหนักแล้วค่ะจังหวะนี้หมายเลขเจ็ดไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าหมายเลขเจ็ดเนี่ยของนครพนมชื่อสมหมายไหมคะ ใช่ค่ะตัวนี้เป็นรุ่น The Master สี่สิบปี นะคะสี่สิบปีขึ้นไป ตัวนี้เจ้าโก้นะคะสกัดบอลออกด้านหลังไปเป็น ด้านข้างไปนะคะเป็นลูกทุ่มของนครพนมให้กับหมายเลขเจ็ด พี่ยาวหมายเลขสิบหกนะคะยงยุทธการกล้า ผู้เล่นของยโสธรทำฟาวล์ ชื่อสมหมายเสียสมหมายใช่ไหมคะ สมหมายชิวชิวนอนน้อยอะไรประมาณนี้ไหมคะวันแรกที่เห็นคอมเมนต์มานะคะ คุณภัทรพล อุทาวงศ์ เสียสมหมายหมายเลขเจ็ดนะคะ ตัวนี้เสาบังอยู่นะคะ <laughs> ดูกำแพงค่ะ ใช้กำแพงสองตัวนะคะสำหรับยโสธรตอนนี้เป็นลูกฟรีคิก ของนครพนมเสียสมหมายค่ะโยนไปที่หน้าประตูเจ้าเปาปะ สกัดออกไปได้นะคะแต่ก็มีอาการเจ็บนะคะ ปิยพงศ์บุตรเจริญ แอดมินก็จะคุ้นเป็นบางท่านนะคะที่ได้ไปทำการแข่งขันที่จังหวัดอุบล ตอนนี้เสียสมหมายอยู่ที่บอลค่ะ ฟรีคิก อาเตะมุมนะคะขออภัย โอ้โห แจ็คมงพลาดนะคะ ก็ถือว่า สวัสดีค่ะคุณอ้นนะคะสวัสดีค่ะ อ้นหรืออ้อนนะคะ คุณอ้นนี่รู้สึกว่าจะเป็นกองเชียร์ของพี่ตั้มตะการไหมคะเป็น เอฟ ซี ของพี่ตั้มตะการไหมเอ่ย บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูของยโสธร บอลมาให้กับกัปตันทีมอำนาจมงมาศ หมายเลขสิบสี่สกัดบอลไว้ได้นะคะบอลอยู่ที่เจ้าแจ็คหมายเลขสาม บอลยังไม่ได้ถึงอาจารย์ตู่เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะตั้มตะการนะคะ หมายเลขสิบสองโอ้ เป็นลูกทุ่มของยโสธรนะคะพี่ยาวยงยุทธการกล้าอยู่ที่บอลค่ะ สวัสดีค่ะเกษมทรัพย์สินมีคนประกาศหาอยู่นะคะเมื่อเช้ารีบกลับบ้านด่วนทางบ้านให้อภัยแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะเกษมขอบคุณนะคะที่ร่วมรับชมแล้วก็เม้นมาทักทาย ไปเลยค่ะบอลอยู่ที่หมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสองให้กับหมายเลขเจ็ดเสียสมหมายว่างั้นนะคะเสียสมหมายว่าไงเสียสมหมายให้กับหมายเลขสิบสอง จังหวะนี้นะคะครูตูกับ หมายเลขยี่สิบเอ็ด ของยโสนะคะมีการกระทบกระทั่งกันในสนามค่ะ รู้สึกว่ายโสจะทำฟาวล์นะคะหมายเลขยี่สิบเอ็ดของยโสธรค่ะ บอลอยู่ที่หมายเลขสิบสี่กับหมายเลขเจ็ดเสียสมหมาย <laughs> มันน่าหยอกใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้ เอฟ ซี จานตูอาจารย์ตู่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดเสียสมหมายอยู่ที่บอลค่ะ ในครึ่งเวลาแรกนะคะเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ ก็จะหา อันดับสองนะคะดีที่สุดจับฉลากไหมคะ บอลยังอยู่ใน ตัวผู้เล่นของนครพนมบุกหนักนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะส่องเข้ามา เพราะว่าหลังของยโสธรนี่ก็แพ็คไว้ดี เป็นลูกเตะมุม ของนครพนมนะคะ เจ้าแจ็คหมายเลขสามกับจานตู่หมายเลขสิบเอ็ดก็มารอที่หน้าประตูบ้านแล้วนะคะพร้อมที่จะเข้าไปทักทาย ผู้รักษาประตูของยโสธรจะปฏิเสธออกมาได้ไหม หรือลูกนี้จะมีโอกาสถึงหน้าประตูไหม ยาวๆมาค่ะ อุ้ยหมายเลขยี่สิบเอ็ดของยโสธร อ่าเคลียร์ไม่ขาดนะคะ เคลียร์ออกข้างไปค่ะเป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งของนครพนมโดยหมายเลขสิบสี่ อยู่ที่บอล หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่ว่าไง ปลัดจอสผู้รักษาประตูไหมคะ หรือใครคะปลัดจอสได้ยินชื่อคุ้นๆอยู่ ไลฟ์สดมาเห็นเนี่ยปลัดจอสปลัดจอสอยู่นะ มันอยู่ที่พี่ยาวยงยุทธการกล้านะคะไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเสียสมหมายเสียสมหมายพาทัวร์พาทัวร์ยังเป็นบอลอาจารย์ตูอาจารย์ตูไม่ผ่านเจ้าเปาเปาเขี่ยบอลมาง่ายๆชาร์จบอลไป เก็บบอลได้ได้แล้วค่ะอุ้ยจังหวะนี้ผู้เฒ่าเต่ายังยืนดีนะคะพี่เป้งหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบสามของยโสธรยังมีความแข็งแกร่งค่ะ ตามตะการนะคะ ตามตะการมีความเร็วค่ะให้พี่เจโกดาโกละค่ะ หรืออนันดา ยังไม่ชัวร์นะคะบอกว่าย้อนกลับมาก่อนพี่ยาวพี่ยาวให้กับเจ้าเปาเปายังเก็บบอลไม่ได้ค่ะตัดบอลยาวๆทิ้งบอลมาให้กับพี่อำนาจมงม่านหมายเลขสิบ แปดกัปตันทีมของยโสธรโอ้ย โอกาสทองฝังเพชรนะคะจังหวะนี้ โอ้โห ช้าไปนิดนึงเลยเป็นตัวยิงจังหวะแรกอาจจะ เป็นประตูขึ้นนำของยโสธรนะคะ จังหวะนี้ ถือว่าหลังของนครพนมแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยก็คือ ยังจัดการได้ดีค่ะ
หรือเราเอาไว้ที่พัก ท่านใหญ่ไหมเขา
เป็นลูกตั้งเตะเตะมุมครั้งแรก ของยโสธรนะคะ นครพนมมีโอกาสเตะมุมไปแล้วสองครั้งนะคะนี่เป็นครั้งแรกของยโสธร มีโอกาสเข้าไปทักทายใกล้ๆประตูบ้านของนครพนมค่ะ ปิยพงศ์บุตรเจริญเมื่อวานนี้นะคะฟรีคิกอ่าไม่ใช่นะคะเตะมุมของปิยพงศ์บุตรเจริญก็ทำประตูมาแล้วนะคะหนึ่งตุงเมื่อวานสวยงาม วันนี้ จะเหมือนเมื่อวานไหมนะคะปิยพงศ์บุตรเจริญหมายเลขเจ็ดอยู่ที่บอลเจ้าเปาค่ะ ไม่ผ่านเจ้าแจ็คค่ะ ทิ้งไว้หนึ่งตัวนะคะสำหรับผู้เล่นของนครพนมหมายเลขสิบเจ็ดอยู่ที่บอลยังคุมบอลไม่ได้ จ่ายบอลยาวๆมาให้กับอาจารย์ตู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 กับอนันดาไม่ผ่านอนันดานะคะบอลอยู่ที่ พี่ยาวยงยุทธการกล้าแต่บอลมาให้กับผู้เล่นหมายเลขสี่ทิ้งไปทางซ้ายแล้วค่ะ จะพาบอลขึ้นไปเรื่อยๆเจ้าเปา